สวัสดีครับพี่น้องครับ บุกครัวคุณโจ้ครับเมื่อนี้ครับ <laughs> อื้อหือหือหืออ้าวมาเป็นยูทูบเบอร์ทั้งไหนมาอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตอนเช้าเซ็นกาแฟนะนะครับ
ไหว้พระ
เป็นกาแฟเลยนะครับป๋า
โอ้ยทีหลังก็ต้องไปดอกครับมื้อนี้ตัดเลขข้ามครับพี่น้องโอ้ยได้บ่นี่ได้บ่นี่ติดติดแดงบ่นี่
กำลังยิงยางไปหาขี่รถหนีเลยวะ
บ่ติดเหลืองติดแดงตัว
บ่ครับบ่บ่ปานใดได้อยู่ครับ
ได้ยืนบ่
ขี่รถหนีเลย
เหลียงน้อยๆเหลียงพอดน้อยๆนี่แหละ
ว่าน้องของกันนิ่มๆครับเฮ็ดจังนี่คือบ่จุ
ครับ
เฮ็ดแก้วได้บ่เฮ็ดแก้วนี่
อันนี้ฟัก
จุคือบ่พร้าวไหมหนู
ขัวหมูครับขัวหนู
เป้าเลยพวกนุ่มนั่นน่ะป่ะ
ครับ
นี่ไหมนี่ไหมหางมันไหมขี่หางมันไหมเอาซุย
อันนี้
เอาแก้วขมไหม กำลังเฮ็ดแก้วพอดีนะ
ตาเนียนเฮ็ด
นี่ละนี่ละเอ็ดแก้วขมมากินกับนี่หนูนั่น
ส้ม เฮ็ด ส้มหมูครับ
โอ้ยสมปาก
ตาเนียน
เอาใส่ไปนู่นเลยเอาใส่บอกเลย
กากตำพริกครับบักกาก
ตำแหลกแล้วจะตำแหลกแล้วข่อยสิบ่มือแรง
บ่ใส่เสีย
มันคือฟงออกบนจังซาน
เอาพี่น้อง กันครับ
นี่ครับ
เฮ็ดกระเทียมหรือในในในหลังน่ะจะตะละเอามาเทใส่กระปุกด้วย
คุณโจ มื้อนี้ เอากระเทียมศรีสะเกษครับ มาลองเขามาอยู่เขามานี่ตั้งสองปีแล้วบ่ทันได้อุดหนุน
มันอยู่ในถังนั่นแหละ มันอยู่ในแถวนั้นพริกผงเราหัวบักใหญ่เลยอีพอ
มื้อนี้ซัดมา สองถุงเลยครับบักใหญ่เลย
ผัดครับผัด
อ่าต้องอุดหนุนกันครับ อยากเป็นเคยศรีสะเกษต้องเออ <laughs> อายอยมาเป็นนะว่า
หมอไอ้ย่อยเคยอุดรหมูมาได้ใส่นี่
อะไรครับ
หมูแท่งหมูเอาว่านนี่บ่
หนูอะ
หมูไหม
หมูไอ้นั่นครับ หมูซื้อมาเมื่อเนี่ยครับ
ป่าปามได้บ่ ป่าปามแม่นบ่ไอ้บด
ปีใหม่
โอ้
ครับใกล้อีปีใหม่เริ่มเริ่มเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงจากหามือต่อกัน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวบุคิดเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวไปทำเรื่องกันโอ้เบื้องบ่
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเก็บของได้ครับเอาเรื่องเลี้ยงนี่
อันนี้ อีเฮ็ดส้มส้มเนี่ยเฮ็ดไปแล้ว
นี่ต้มหม้อปลาร้าเลย
อีกสองมื้อได้กิน
อ๋อเตาหนึ่งอะต้มหม้อปลาร้านะ
อันนี้ส้มหมู
อ๋อเพราะอาจกินนั่นเบิดสิได้กินนี่ต่อติบัดนี้
ครับ ครับ
โอ้วางแผน
เอาไว้กินตอนเช้ากะว่ามื้อใดเดินทางไกลเราก็กินส้มเอา
เอาใส่กระปุกเลยพอไม่ต้องมัดใส่กระปุกไปเลย
หลายแผนครับ
พริกผงอ่ะพริกผงอะไรต้ม
ป้าเต็ม
ครับ
เต็มกระปุกบ่ฮอดเดือนไหมลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่พริกผงบ่ฮอดเดือนไหมเต็มกระปุกอ่ะ
ป๊าดพริกผงซื้อมาจากไอ้ตลาดยังวะเฮ้ยจาก
เนี่ยตะไคร้ ไอ้
ลำดวน
ลำดวน ตลาดลำดวน
ป๊า ดเดี๋ยวผมยี่ไปเอาอีกเด้อแม่เอ้ย
หม้อน้อยเดียว
ร้อยสามสิบบาทอยู่บ่พอ
บ่แม่นเออหม้อนั่นแหละเอาของออก
เฮ้ย ลำดวนมื้อไหนอร่อยพออาทิตย์ยัง
ยัง
ลมรวมสุรินทร์
บ่ฮอดอาทิตย์เลย
เนี่ย
เต็มกระปุกเนี่ยเบิดแล้ว
เอ อร้อยสามสิบบาทสองสองกระปุกนี่
ครับ
อ่าเทคือยังเทคือจังเพื่อนให้มาฟรีได้ไหมบ่เทได้กินเทละหน่อยได้
กินน้ำกัน
จิ้มสามคำ
เออ
นั่นน่ะจิ้มสามคำที่เหลือทิม
ไม่ผมกินรถไปที่ใจจั่วกินรถเลย
ในกระปุกอันนี้มันมีชูรสห่อใหญ่อยู่เทใส่กระปุกพร้อมเลย
อะหลายก็ตลาดอยู่เนี่ย ใช้น้ำตาลป่ะหมอ
บ่
เอาไหม
ตามมันยังเป็นผัดกะเพรา
ดีป่ะดีป่ะ
เจ๊กูบายแล้ว แม่เอารถบาดผมยังว่าเตะไปเดี๋ยวไปเบิ้งคนต้นขั้วไปนี่หาแดกดาบ
เฮ้ ยังยังไปเบิ่งมีคนเตะปักเนี่ยเซียนเนี่ยบอส
กินงานแสผมก็ไม่ได้เตะปากเตะ
บอสบอสบอส เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมก็เตะมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว แสดงว่าเขาเตะหลุดยี่นั่น
ก่อนนั้นใส่บาตร ว่าบ่ได้ โทษคนอื่นก็เบิ่งหน้าตาเลียได้ไหมเนาะ
นี่กลุ่มที่หลังเอาปลั๊กไฟอะใส่กระตาผมมันจะนั่งหาง่ายมันจังได้เสียบง่าย
อันนี้อหย่างเนี่ย
ตำเจียวปลาคอครับ
อ๋อ
ได้ปลาคอสองตัวไอ้ป่าเอามาให้ปลายุทธเอามาให้
อ๋อ ที่ ปายุทธเอามาให้
นั่นครับ
ปาดเมจากเมนูเนี่ยตำแจว
อ้ายพอลาเอ้ย
ขัวหนูสมหมู จุ หมูอีก นี่ จุอีกแล้ว เอาบักน้ำก็บีบไปเบิดได้ไหม
มันนี่สวมได้ยังมึงเข้าใจไหม
เอาคือว่าปาดเครื่องเดียวเท่านั้นแล้วบีบแน่นๆเนาะ
นี่แม่นหมดเลยล่ะเฮ้ยบางน้ำเน่าถิ่มซะละเอาไว้ยังมันเน่ามันเน่าหลายแล้วมันเละหมดเลยน่ะเน่าถิ่มเลี้ยงซื่อเนาะตอนนี้กินบูดสิเนี่ยยังมีตัวเนี่ยถิ่มซ้ำ
เออ เนี่ย สงสารคนซื้อได้ไหมอะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมกันมันแซ่บ
้ โอ้แอะ
เออ
แอะ
เหมือนเอาไปลงคนนะเดี๋ยวพ่อคนกันโอ้เสียบมือนะบ้ามือ
เอามันเป็นมันๆจังซี่ก็เฮ็ดได้ติส้มอะ
สับกันเล่นแล้ว
อ๋อ
กินตัวกันเล่นแล้วนะสับกันเล่นแล้ว
อืมแต่เนียนครับ
ซอยเลย
ของแท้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 
เพิ่งจับได้บนรถ ไอ้ล้านบ่อยล้านมาล้านบ่อยเนาะ
น้ำร้านอาหารเพิ่นใส่เป็นกิ่งเนาะ
ครับ
ใส่กิ่งสองกิ่งเพื่อความสวยงาม
แม่น แต่แต่เราที่ปุ๊บใส่เป็นกิ้งเขาแย่งกันกินหมด
แต่ของเรา มันแย่งกันกินพริกไทยเบิด
ก็ต้องบดเอาครับ
มันก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับ แตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดจั่งซี้เลย
อืม
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ครับทีมงานเรา ใส่ซอง
เอ้าตะไคร้มั่งไหนคือม่วนมั่งซั่น
ไอขี่รถเข้าไปทุ่งนาพอดีคิดว่ามันจะมีร้านค้า
โอ้โห
ร้านค้าไปซื้อตะไคร้ใบมะกรูด ไม่มีจักร้านแม่ลูกพี่อยู่นี่ไหมของกินกันดีแท้
ได้ได้จอดรถตันเห็นคาตะไคร้วะเนี่ย
แล้วไปไปทุ่งนาไปกลับรถพอดีเห็นกอตะไคร้เขา
คันเลย โอ
เลยไปขอซื้อเขาซะเนี่ย
้ตายเลยโอ้
เลยไปขอ
ถามเสื้อ
เออไปขอซื้อขอ
ถามเสื้อเพิ่นเออเอาเดี๋ยว
เพิ่นก็เลยให้เพิ่นก็เลยให้มาก่อนนึง
เอาวางลงมา
แมนครับบอกว่าเอาเอาพอไปประมาณเอาครับ
ขึ้นหมูดู
เดี๋ยวหมายใจที่มึงอะมือกูเสียบถึงลำบาก
อร่อยอีหยังน่ะ
อ๋อต้มปลาเด้ต้มปลาแก้วเด้ปลาคอไหม
เอ้า อ๋อเอ้าต้มปลาแจ่วก็ต้องใส่อันนี้ติ
ใส่
โอ้ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่อัน ผมนึกว่าใส่แต่น้ำปลาร้าติใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเข้ามา
เออใส่มัน
อ๋ออ่า พี่น้องเขาเข้าใจผิดว่าแต่อายอยต้มเป็นแต่ปลาทูครับ ว่าแต่ ว่าแต่ต้มต้มส้มเดียวว่าว่าแต่อายอยต้มส้มปลาทูอันนี้มื้อนี้ต้มหม้อปลาร้าอันนี้ต้มหม้อปลาร้า
สปปลาตับเจ็บ
อ่าเดี๋ยวฝีมืออายอยครับอายอยอีเป็นคนจับปลาคอ ลงให้พี่ลงใส่หม้อให้พี่น้องได้เบิ่งเออ
นี่เด้อ
อันนี้อายอยเฮ็ดกับเฮ็ดกับมือครับบ่ธรรมดาครับอายอย โอ้สุดยอดดีหลีปะไอ้มักได้กินไอ้นี่
กินเลยเด้อมื้อไหนก็กิน
อ๋อสุดยอดเลยปะ
โอ้ก็ต้มปลามา
เออเดี๋ยวไหนเออน่ะ
เล่นเรื่อย
ไม่มาไปกินก็ได้
โอ้หมายเห็นมัน
ว้าว
การดูหนูด้วยกัน
ไก่ตุ๋นนะครับ
เอาเบิดเลยแม่นบอก
อ่ะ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 
ลูกพี่
อ่ะหมูเฮ็ดส้มนั่นน่ะหมูเฮ็ดส้มนั่นน่ะ
ลูกพี่เอาเบิดเลยบ่
กินไปกินไปกินไปเหลือหลายก็ตลาด
พี่เอาเบิดเลยบ่น่ะ
หลายก็ตลาด
ไอ้เอ็ด
ถึงเนี่ยเหลืออีกสามโล
ไอ้เอ็ด เอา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 หนังหมูปิดไฟแล้วตากให้มันแห้งไหมน่ะ ให้มันนั่นให้มันหายร้อนไหม
เอามาเมียผู้ใดเฮ็ดเป็นน่ะ
ถ้ามันไม่หายร้อน
บ่แม่นปกครัวเด้อเนี่ย
เน่าไว้เนี่ย เดี๋ยวมันเหนียวแต่หมูย่าง
อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ